สวัสดีครับพี่น้อง พบกับบ่าวรุตคนโกครับ มื้อนี้พบกับบ่าวรุตครับ บ่าวรุตมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่งครับ คนงานมาฉีดยาคุมข้าวพี่น้อง นัดมาอย่างดีครับ สำหรับยาคุมข้าวเนี่ยครับ บ่าวรุตก็เอามาฉีดครับ ย้านหญ้ามันเกิดหลายเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีลดต้นทุนนะครับ พี่น้องเอ้ย การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้นะครับ เฮาก็ต้องเตรียมการนะครับ มีการเตรียมการที่ดีนะครับ ถ้าเฮาเตรียมการดีๆ มันก็นาเฮาก็จะ ข้าวก็สิงามพี่น้อง อันนี้เฮามาฉีดยาคุมครับ ยาคุมก็มีหลายแบบครับ อันนี้เป็นคุมแห้งพี่น้อง คุมแห้งคือคุมบ่ให้เมล็ดมันเกิดครับผมเนาะ เวลาข้าวเกิดมาเนี่ย ข้าวก็จะนะครับ เกิดงามนะครับ ถ้าเฮาบ่คุมไว้นี่ หญ้ากับข้าวก็จะเกิดพร้อมกันพี่น้อง จักสิได้กินบ่ได้กินนะครับ <laughs> เฮาก็เลยใช้วิธีนี้ครับพี่น้องเนาะ คุมหญ้าไว้ก่อนนะครับ มื้อนี้คนงานมานำกันสี่คนนะครับ สี่คนนะครับ อันนี้เพิ่นรับจ้างทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากรับจ้างก็บอกผม ผมจะถิ่มเบอร์โทรให้ไว้ให้เพิ่นครับ โอ้ เพิ่นตามตัวยากพี่น้อง โอ้ย ตัวจะเอิ้นมาได้ครับ เพิ่นบ่เอิ้นแต่มื้อไปครับ ไปซุมื้อครับ คนงานชุดนี้ เพิ่นอยู่ทางหนองคายพุ้นครับ อยู่อันบ้านศูนย์กลางพุ้นครับ เพิ่นมารับจ้างครับพุ้นน่ะ โอ้ ได้ล็อกคิวก่อนพี่น้อง <laughs> บ่าวรุตกว่าสิได้มาหานะครับพี่น้อง อันนี้ก็ โอ้ย พุ้นน่ะนะครับ เพิ่นมาฉีดแป๊บเดียวพี่น้อง เพิ่นมาสี่คนแหม เครื่องเพิ่นก็สิเป็นเครื่องยนต์นะครับ บ่แม่นเครื่องแบตเตอรี่พี่น้อง แฮงนะครับ เพิ่นก็สิปรุงยาแก้จักหน่อย เพราะเพิ่นย่างเร็วนะครับ นะ นาท่งนี่ 8-9 ไร่ครับพี่น้อง ก็บ่หลายดอก แต่ว่าเพิ่นก็แป๊บเดียวฉีดพี่น้องนี่นะครับ เพิ่นมากันสี่คนนะครับ นะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับเด้อ นะครับ เพิ่นรับจ้างทั่วไปนะครับผม อันนี้บ่าวรุตหว่านข้าวเหนียวหมดพี่น้องเนี่ย ข้าวเหนียว ข้าวอีเตี้ยพุ้นนะ เพิ่นว่าครับพี่น้องเนาะ นะครับ เฮาก็เลือกวิธีการที่ดีสุดนะครับ ในการเฮ็ดก็คือคุมหญ้าไว้พี่น้อง บ่ให้มันเกิดนี่แหละครับเนาะ พี่น้องป้องปาย ทางอื่นเฮ็ดจั่งซี้บ่ครับ นะครับ ทางนี้ ทางบ้านผือเฮ็ดจั่งซี้ครับพี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ส่วนนาแปลงนี้บ่าวรุตก็เกรดปรับดินใหม่ครับพี่น้อง เป็นเฮ็ดคันแทใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่น้ำพี่น้อง แต่ก่อนมันขาดไวพี่น้อง ก็เลย โอ้ย ปั้นนี่ใหม่ๆ ใหญ่ๆ ให้มันอยู่น้ำพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็เที่ยวมาเบิด เพิ่นก็มาเติมยาพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอาถัง 1,000 ลิตรมาเลยพุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย น้ำนี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดง่ายครับพี่น้อง บ่ได้ไปตัก บ่ได้ไปหยังนะครับ น้ำก็เพิ่นไปเอาน้ำสะอาดมานะครับ น้ำบ่เป็น <coughs> น้ำสกปรกครับ นะ ทีมงานก็เฮ็ดดีครับพี่น้องนะครับ พุ้นน่ะ ยาก็นะครับ บ่าวรุตก็ซื้อมา มันเป็นยาน้ำพี่น้อง ยาน้ำคุมข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม สวัสดีครับ